ยังบ่
แม่น
ป๋อเบิ่งนี่ผมตัวนี้นี่คือคักแท้นี่
เพราะว่าบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ
อื
หากอันนี้พอตำแล้วนี่
มอืมแม่นแล้ว
บ่เสียงเอ้ยนี่คือขนาดนี้
พอตามพอกินแน่นี่เนาะ
ตำได้แล้วแม่นเฮาก็เอาเมียนทุบๆแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมุนๆโดย
โอ้ขี้งัวแห้งเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะอ่าโธ่คุ้นเคยกันดีพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกับบ่าวเสียงพี่น้องเนาะอ่าอยู่หมู่บ้านมักกะทันพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าอ่าในตอนนี้ก็อ่าสองครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าครอบครัวหลักๆเลยก็ทางแม่น้องมวยนี่ก็อ่าเริ่มอ่าโยเสาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่พัดนี่ก็ยังพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปของบ่เสียงเป็นเวลาห้าโมงแล้วตอนนี้พี่น้องเนาะห้าโมงแลงอ่าสิเข้าหกโมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าวนเวียนมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตเบิ่งเนาะสวนผักสวนหญ้าสวนหมักถั่วหมักแตงหมักพริกหมักพายหมักเขืออ่าหมักมี่เนาะ เอาลืมไปได้พี่น้องเอ้ยมักมี่นี่รู้สึกว่าบ่มีได้นี่เนาะเอามาเบิ่งผลผลิตอ่าหมากเราพี่น้องเอ้ยเป็นที่ใดเนาะป๊าโธ่อ่ามีจอเป็นหมากเป็นแหนงอ่าขยับขยายให้ไปทีละเล็กทีละน้อยโอ้ทางนี้ก็เนาะโอ้แตกแล้วนี่ก็ป๊าโธ่โอ้ทั้งอุ้มลูกทั้งหดพัก
โดย
ป๊าโธ่
เสียง
มันยังเนาะ
โดย
โพโพแท้นี่บ่อืมเออมันยังนี่คือสีนั่นบาดนี่
เพิ่นเจ็บปากว่าซั่น
บ่
โดย
โดยอ่ะบ่เสียงขออนุญาตนิดไหมนี่ฮ้อนในบ่นี่
แม่น ปากเพิ่นเป็นตุ่ม
โอ้ฮ้อนในนี่อันตรายเด้พี่น้องเจ็บ
โดยแม่เพิ่นข้างหม้อข้าวก็เลยอุ้มเพิ่นรดสวนนำ
อ่าสิปวดเด้
โดย
อ้าโธ่เนาะมันยังอันนี้พี่น้องเอ้ยมึงแน่นี่แหละเนาะจึงบ่อยากนั่นนี่นานๆทีเขามานี่มาเปลี่ยนแปลง
โดย
โอ้ยงูนอยู่นี่มาทั่วอ๋อโธ่
พอตามได้ได้บ่เสียงเอ้ย
เนาะ
แม่น
พอตามแล้วนี่พี่น้องเอ้ย คักๆๆอันนี้เนาะโอ้ อืม คือแน่นคักแท้นี่บ่พัด
โดย
เอาง่ายๆแต่ละภูมิแต่แต่ละกกนี่เนาะ หมากนี่บ่ต้องห่วงเลย
แม่น
นะอ๋อ อืม
บักแตงก็พอดีเพิ่นบ้างแล้วเก็บสองเทื่อแหละ
โดย
สองเทื่อสามเทื่อโดย
อืมเอาเนาะมาอัปเดตเบิ่งนำกันถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยของปลูกของพังเรา เราปลูกแหละถ้ามันผลผลิตที่บ่ออกมาเนี่ยมันบ่เห็นมันก็เมื่อยมันท้อเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมแต่อันนี้เพิ่นปลูกเพิ่นฝังนำมาเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นจั่งซี้เราก็ภูมิใจเนาะ
เฮ็ดแล้ว
อืม อ๋อ โอ้หมักแตงนี่รู้สึกว่านี่ปิดไปขายหลายรุ่นนี่เด้นี่เนาะ
แม่นสองเทื่อ
สองเทื่อเลย
แม่น
อ๋อผู้
เพิ่นก็ยังสิขึ้นอีกอยู่ได้บ่เสียงเอ้ย ยังอีกซ้ำหนึ่ง
อืมเอาง่ายๆซะรุ่นรุ่นแรกนี่ปิดแล้วมันบ่
แม่น
นี่รุ่นที่รุ่นที่สองนี่เนาะออกมานี่
โดย
รุ่นที่สองรุ่นที่สามหมักแตงนี่รุ่นที่สามนี่แม่น อ่า เบิดแล้วบัดนี้ อ่าทางแม่นั่นนึ่งข้าวว่าติ
โดย
เออ โอ้เราหดคักนี่โดดเด้นี่เนาะ อันนี้หดเช้าหดแลงบ่
โดยหดเช้าหดแลงบ่เสียงเพราะว่า
อืม
ให้หมากเพิ่นเบ่ง
โดย
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยกูนึ่งข้าวมาเลยเนาะ
ไปดี
เรียบร้อยบ่นึ่งข้าว
โดย
อืม โอ้ยิ้มเปื่อยๆลูกเห็นแม่กะ
เพราะนั้นแหละ
<laughs>
แต่ก็ท่านนั้นก็จะได้ท่านนั้นขึ้นอีกก็แฮ่งคักบ่เสียงเอ้ย ขึ้นข้างแหละ
มักแตงบ่
เป็นบักทั่ว
อ๋อมักถั่วฮะ
แม่น
แต่ว่าตอนนั้นนี่เป็นมักถั่วเครือเนาะ
ถั่วฝักยาวโดย
ถั่วผักยาว
แม่น
อืมนี่พี่น้องเอ้ย ผักบุ้งนี่ก็ออกแล้วนี่เนาะ
โดย
มักถั่วนี่ท่านได้ปิดจักเทื่อบ่
ยังบ่เสียง
ยังบ่
แม่น
ป๊อเบิ่งนี่ผมตัวนี้นี่คือคักแท้นี่
เพราะว่าบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ
อื
หากอันนี้พอตำแล้วนี่
มอืมแม่นแล้ว
บ่เสียงเอ้ยนี่คือขนาดนี้
อืมพอตามพอกินได้นี่เนาะ
ตำได้แล้วแม่น
อืมกำลังกำลังแซ่บได้ซำนี่
ลองยำดูบ่เสียง หมากตึงๆยำมึงดูบ่เสียงนี่
เอาเลยบ่
อ่ะนี่
ว้าเนาะบ่เกรงใจคนเฮ็ดใด
นี่บ่เสียงนี่
อืม
โดย กรอบอยู่บ่บ่เสียงลองดูซีมมึงดูบ่เสียง
ให้ชิมเลยบ่นี่
ซีมเลยเหรอ
ห่วย ชิมนี่คันบ่ชิมนี่ห่วยพี่น้องเอ้ย
ว่าเพิ่นกรอบอยู่บ่
คันว่าถูกเด้อนี่บ่แม่นว่าสิชิมแหละ
<laughs>
เบิ่งซะขออนุญาตเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ชิมหมักถั่วบ่พัดมันนี่บุกถึงสวนอีกรอบหนึง อ่าคันเข้ามาคันบ่ได้ชิมนี่บ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้ได้บ่เสียงเอ้ย
อ่าหาซะเบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยฟังแต่เสียงเบิ่งคันเสียงกรอบนี่ แสดงว่าแซ่บ
โดย
อืมถ้าบ่มีบ่ได้ยินเสียงกรอบนี่แสดงว่าบ่ผ่านเด้อ
บ่พลาดแม่นบ่
บ่ผ่าน เบิ่งลองก่อนพี่น้อง
สิได้เอาสูตรใหม่แล้วซะ
<laughs>
พังเสียงนี่โอเคอยู่เด้นี่
อืม
กรอบโลด บ่ได้เสียงดังกรอบโลด
หนังกรอบด้วยเนาะ
เนาะบ่เสียงเนาะ
อ่าปานอัน ทอดอันหยังหมูกรอบเลยนี่เนาะ
แม่น
หนังกรอบรสพี่น้อย อืม แต่ว่าเนื้อนี่มันอยากคืออย่างเหนียวๆเนาะ
แม่น
กรอบกรอบเหนียวเนาะหมักถั่วนี่
แม่น มักถั่วทาง เบาเตียงเพิ่นซื้อมาให้
อันนี้แหละ
แม่น
อื
เบาเตียงเพิ่นซื้อมาให้ปลูกพร้อมหมักแตง
ม แม่นบ่เลยบ่
โดย แม่น
หมักแตงหมักถั่ว
แม่นแต่ว่าเจ้าของเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามเลย
แต่ว่าเจ้าของนั่น
ยังบ่ทันได้มา
จนเป็นหมากยังบ่เข้ามาอยู่เนาะ
นะ แม่น
<laughs>
กะถามหาเพิ่นอยู่ใดว่าจักเพิ่นอยู่ทางใด
เออ
มื้อนั้นกะเก็บไปผาก ทางเบาลี่
โอ้ย
เก็บไปพุ่นแหละ ทางสาวบุญบรรณาแล้วก็แม่บุญ สาวมุกดา
อื
เก็บหมักแตงไปพุ่นละทงละทงมื้อนั้นโดย
ม
หมักถั่วนี่ยังยังบ่ได้เก็บบ่ใช่เอ้ย
โอ้ย ว่าหมักถั่วหาก็เริ่มเด้เนาะ
โดย
ว่าเจ้าของผู้ที่ซื้อมาให้นี่ได้สิภูมิใจกว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าซื้อมาให้เราแหละมันเป็นออกหมากออกดอกออกผลเด้
เพราะว่าอยากให้เพิ่นเข้ามาอยู่
อืม
โดยแต่ยังบ่เห็นเพิ่นหรือว่าเพิ่นติดธุระทางอื่น โดย
อืมเอาซะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงสิ อ่ากระซิบบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามามื้อหน้าเอาถุงใหญ่รถมาปิดเอา
แม่น
<laughs>
เพราะว่าก็เว้ากันเฮ้ยบ่เตียงกับเพิ่นเข้ามาเลยเนาะว่าอยากเก็บเครื่องปลูกผักเพิ่น
อืม อืม อื
ประมาณนี้
ม
โดย
โอ้แซ่บเนาะตำเป็นตะกินกับแจ่วถั่ว
บักถั่วนี่คันตำ
อืม
ปิ้งเขียด
ปิ้งเขียดหน้าเนาะ
ปิ้งเขียดนา
อืมปิ้งเขียดปิ้งหยังแบบธรรมชาติชาติบ้านเฮาเนาะ
แม่น โดยปิ้งเขียดแล้วก็
หอม
สั่งกับกบลอกหนังคักๆแล้วก็ปิ้ง
ว้าโธ่ <laughs> จินตนาการคักแท้
แม่น ลอกหนังออก
<laughs> อืม อ่าช่วงตอนค่ำตอนแรกก็จังซี่แหละเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันก็
แม่นคู่มือบ่เสียงเลย
อืม
ว่าสวนนั้นเพิ่นก็ออกแล้ว เนาะ
โอ้เนาะ
คันตัวนั้นเป็น ตัวนั้นน่ะ
ขึ้นนี่ก็บ่ให้เว้าอีกเด้อค่ะ
ไปเห็นแนวเพิ่นอยู่ตลาด
มาทั่วนี่บ่
แบบแม่นแบบเห็นว่ารูปเพิ่นซองเพิ่นแบบมันเป็นโดกเด้ เฮาก็เลยซื้อมาใส่
อืม
ซองหนึ่งไปสามพัน โดยก็เลยซื้อมาปลูกลองเบิ่งว่ะ โดย
เริ่มแล้วเนาะขึ้นเครือไปจนสิสุดไม้เลย
โดย มันยังมีอีกได้หมึกแตงอย่างกะเศร้าไปคุมอยู่ใน
อืม ผักหอมก็เนาะป๊อดอิหยังกูเกลี้ยแท้นี่บ่ อันนี้มันมันเริ่มแก่ได้ได้นี่เนาะ
แม่นเริ่มแก่แล้วบ่เสียง
คล้ายๆว่านี่เลยเนาะมันจะออกดอกเลย
ผู้นี้แหละเพิ่นแก่แล้วก็เก็บแนวเพิ่นไว้
อืม
อันนี้แล้วก็ไปอยู่น้ำอีก
น้ำนี่ก็ไปอยู่พุ่นแหล้วเนาะมาแต่พุ่นบ่
แม่นเอาอยู่
อยู่สระพุ่นบ่
เอาอยู่หนองบัวตัวนี้ เพิ่นจังไสเนี่ย แบบเพิ่นเป็นหมากเป็นหยังแล้วเฮาก็เปลี่ยนน้ำพด เฮายันหมากเพิ่นแบบมันหมอกมันหยังเด้บ่เสียง
อ๋อ
โดยเฮาก็บ่เอาน้องนี่เอาน้องนั่นบัดนี้
เออ อันเป็นพวกอันนี้ยังบ่ทันได้ฉีดยาฉีดหยังจักเทื่อบ่
ยังมีแต่เฮาสีเฮาขาแต่แมงไม้ พุยดีดานอันนั้น
อ๋อ
บริด้านถุง
โดย
บ่ได้ดานถุงเนาะ
แม่นมีแต่เฮาไปเก็บขี้งัวมาไว้
แบบว่าฆ่าแมงฆ่าหยังธรรมนี่ธรรมดานี่บ่
แม่น พุยดีดานเฮาแบบบ่ให้แมงไม้ตอมบ่ให้แมงไม้ลงแหละ
โอ้ย
เก็บขี้งัวไว้หากำลังได้ครึ่งกระสอบ
ห่วยจังว่าถ้าเก็บอยู่ไสน่ะ
แถวเดิน
เออ
ซีเมนต์ใส่จุนี่ เพราะมันบ่มีฝุ่นใส่เพิ่น
บ่
โดย ฝุ่นเบิด เคยได้เก็บขี้งัว
จังว่าแท้ใช้ขี้งัวเก็บมาเบิ่งอยู่ห่ะ
เด้ เก็บในกระสอบ แล้วเราก็เอาเมียนทุบๆแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมุ่นๆโดย
โอ้ขี้งัวแห้งเนาะ
แม่น
แปลว่าเรา อ๋อเอามาบดเนาะสิว่าก็เอามาบดแล
แม่นเอามาบดให้เพิ่นมุ่น
ต้องได้จูดก่อนบ่
บ่จูดก็ได้บ่เสียง เฮาทุบๆให้มุ่นๆเฮาก็ไปโหยเลย
อ๋อเอาเอาใส่แบบสดๆเลยบ่
ก็ได้ โดย
อืมโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้ขี้งัว อ่าเก็บจากเลินจากหยังแถวนี้แหละเนาะ
แม่น กะคันฮดสวนแล้วแต่เว้นก็ว่าสิไปเลาะเก็บอีกว่ะ
เออเพราะว่าส่วนหลายนี่งัวเขาเจ้านี่ปล่อยแถวนี้เด้เนาะ
แม่น
อืม เนาะ อันนี้นี่ปลูกลงเรียบร้อยนี่เนาะ
โดยแตกออกไปแล้วว่าเสียงเลยเกิดแล้ว
โอ้ อันอีหยังนะตัวนี้กะ
ตัวนี้เป็นแตงขาวเด้เฮาซื้อมาปลูก
ถั่ว
โอ้เต็งขาวโอ้เต็งขาวนี่กำลังมาแรงนี่นี่
แม่น แตงขาวแล้วก็
นี่เขตแถวบ้านนาบ้านทง
แตงขาวแล้วก็แตงเขียว
เขียวแล้วก็แตงน้อย
อื
สามอันสามแนวอยู่นี่
ม
แล้วก็ตัวในน่ะก็มีแต่แตงอันนั้นแตงเบาเบาเตียงซื้อมาให้อยู่ในนะ สาวสี่คุม อยู่ในก็มีอีก โดย
เลย
ออกไปแล้วอยู่ในเพิ่น
ออกมาออกโลกผลบ่ได้เนาะ
โดยเก็บผ้ามาเนี่ย
ใช้บาทนี่สิไปใช้ต่อบาทนี่
อยู่น้ำบ่
ไปอยู่น้ำบ่หรือว่าไปเก็บขี้งัวอีก
โดย หดสวนแล้วจังสิเก็บเพิ่น เพราะสวนยังหลายบ่
เออ
คือเฮาหดตัวใหญ่แล้วก็ตัวนี้ก็คันเฮาบ่หดก็ได้ เพราะเพิ่นก็ยังชุ่มอยู่
แม่นในโหดหลานนี่เน่าเด้เนาะ
แม่น เฮาก็หดแต่ตัวใหญ่เพิ่น หดผักหดหยังแล้ว โดย
แม่นนั่นแหละเนาะ เนาะมันก็อากาศมันเริ่มเย็นแน่เลยเฮ็ดเวียกก็ไคอยู่ดอกมันเนาะมันค่ำเลย
แม่น
อืม
แน่แน่
จะหยอกกันได้หรอ
อืม ไปซะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง อ่าหม่องเอาน้ำนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าจะบ่บกเพิ่นแล้วไปจักน้ำกันเนาะ
โดย
เที่ยวละจักถังบ่ครับ
เฮาใส่หกถ้าใส่แปดผัดอยู่ได้อยู่แต่มันเมื่อย
หกบ่ อืม
มันบืนโนน
พอมันขึ้นมานู่นเด้เนาะ
โดย
อืม
มื้อเช้านี้รวมแล้วพอดีเจ็ดล้อ
เจ็ดล้ออยู่นี่
แม่น
ป๊าดโธ่
เจ็ดล้อ มื้อเช้านี้ทั้ง หดสวนกะ ห้าหกล้อมื้อเช้านี้
อืม
แล้วก็อยู่น้ำมาแม่นไส้อีก โดย
โดย อืมไปซะเนาะ อ่าอยู่น้ำแล้วไปเก็บขี้งัวอีก
แม่นหดสวนแล้วก็เก็บขี้งัวต่ออีกบ่เสียงเลย
<laughs>
คู่มื้อทุกมื้อยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้า
เออ
ยามมื้อเช้านี่ก็อยู่ในช่วงประมาณหกโมง
อื
โดย
ม เอาขี้งัวนี่เนาะคันสิว่ากันบ่ให้เหลือเลยนะบาดแถวนี้บ่
แม่น
โอ้นี่เนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเก็บมันต้องเก็บตัวก้อนแห้งๆบ่
โดยเก็บตัวแห้งๆ
อืม ก้อนเปียกนี่บ่ได้เด้เนาะ
แม่น
ติดมือนี่โอ้ กินข้าวนี่แซ่บปานหยังแล้ว
<laughs> มันก็ซ้ำอ้อมขี้เหล็กเลยเนาะบ่เสียง
อ๋อ
<laughs>
<laughs> อืมป๊าเบิ่งเนาะผู้เนิน
แม่น
อยู่ใช้แฮงขาวนี่เนาะอันนี้เนาะ เออไปเด้นั่นเนาะ
สบายดี
สบายดี <laughs> มวยเนาะ อ่าก็มาแต่ที่ดิน อ่ามองไม้พุ่นแหละนี่เนาะเบิ่งนี่
โดย
อืม
มาแล้วกะ อยากกินข้าวบ่เสียเลย มาก้อยเจียวกินข้าวกับมะขาม
โอ้เนาะ
เพราะว่าลูกเพิ่นไปขึ้นมะขามมาก็บ่ได้คิดอยากข้าว
อืม
ก็เลย กินข้าวกับมะขามว่ะ มะขามดิบบ่แม่นขามสุก
มะขามดิบอีก
แม่น
อ่าจ้ะ โอ้หนองนี่ก็ใกล้ได้ได้นี่เนาะ
โดยเพิ่นสิบกแหละ
มีปลาอยู่บ่นี่บ่พัด
น้องนี่บ่น้องนี่นั้นอันนั้นนางผลเพิ่นเลี้ยงปลาดุก
อันนี้ได้
แม่น
โอ้
เพิ่นปล่อยปลาดุก
อยากได้หาเหมาว่านจะเป็นหยังซะ
โดย ตะกี้เฮาใส่น้ำน้องนี่บ่เสียงเอ้ย บัดนี้พอเพิ่นเพิ่นขุ่นขุ่นเกินแล้วแหละ
เออ
เพิ่นเป็นหมากแล้วเฮาก็บ่อยากเอาไปหดแบบมันสิแบบหดไปแล้วหมากมันสิเป็นแบบสีน้ำ
อ
เพิ่นสิติดใบแล้วก็ติดหมากเพิ่น
ื ม มันสิเป็นงอกๆมันบ่
แม่น
ขาวๆโกโตนน่ะเนาะ
แม่น
อืม
เฮาก็เลยเปลี่ยนน้ำน้องนี่
ว่าน้องตัวนี้มันยังใสอยู่เนาะ
แม่น
เออไปเนาะ อันยังเอาอยู่หม้องบ่อคือเก่านี่บ่
เอาอยู่น้องเลยได้บ่บ่เสียง
เออน้ำสร้างนี่เบิดแล้วบ่
น้ำสางอันนี้บ่เฮาเอาเมียนอาบ ตัวนี้เป็นน้ำอาบ
อ๋อ
แต่ละมื้อมาอาบอยู่นี่แหล้วบ่เสียงเลย
ง่ายๆซะนี่ตัวนี้นี่เอาไว้แล้วบัดนี้เนาะบ่บ่ใช้
แม่น
เอาไว้อันแม่นเอาไว้อาบ
แม่นตัวนี้อาบ พอมาอาบอยู่นี่
อืม
เด้ ตัวนี้ก็บ่ได้เลิกได้บ่เสียงเอ้ย
โดย
พวกขี้ต้มเพิ่นถมหมดแหละ
เอาเนาะโอ้โธ่ น้ำนี่ใสแน่ตัวนี้เนาะ
โดยเบิ่งเด้อบ่เสียง
โดยโอ้น้ำเด้เจ้าบ่ได้ใช้เกิบซ้ำ
เหยียบแล้ว
เรียบร้อยเด้นี่ นอนเจ็บปวดเบิดคืนแหละ สิว่ามันยังเฮ็ดสิว่าอีกแหละ
โดย
<laughs>
น้ำกระทันนี่ปวดเฮ้อ
เออ
จะว่าหักคาไปจัก
อ่าน
แม่นดี
อืมเนาะ เอาเนาะ อีกสองเที่ยวบ่
โดย
ลงไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ปึ๊บ ได้ขี้งัวกองนี่บ่
นี่เพิ่นยังบ่แห้ง
ฮะ ทันได้แห้งบ่
ยัง ยัง เปื้อนได้บ่เสียง
ป๊าโธ่ยังนี่เนาะ ช่วงสิมีเอียนแน่นี่เนาะ มีเอียนปลาไหลได้นี่นองแบบนี้
โดย
อืม มันเป็นนองแบบคือกี่ตมนี่ที่มีเอียนเนาะ โอ้ยเนาะมีแต่หมักมันนั่นมันยังปลาบ่น่ะ
เออ แม่มันตาย
โอ้
น้องนี่ปลาลายเลย
ปลาคอบ่นั่นน่ะ
แม่น
ผู้ล่างอยู่นี่ภูเขาเนาะ
เพิ่นฮ้อนบ่
อากาศร้อนตายเบิ่งนี่
แม่น
เนาะ เอาเหลืออีกเที่ยวหนึงพี่น้องเอ้ย แต่ใส่เกิบนี่พลาดได้นี่เนาะ
แม่น
พี่ท้องบางงางเราได้นี่
เหยียบน้ำสามเถื่อเลย
บัดถอดเกิบบัด เหยียบน้ำ บัดใส่เกิบบัดยันพลาด ฮึบอ่ะเนาะ เที่ยวสุดท้าย อ่ามันจะเป็นรอบเดียวนี่มั้งมื้อนี้บ่แรง
อันนี้ว่า
ยังสิมาอีกอยู่บ่
พังเบิ่ง
อืม
บ่บ่พอได้บ่เสียงไอ้ทำนี่ สิฮดก็ฮดแต่มักแตงผักบัวแล้วแล้วก็สิหยุด จูปลูกใหม่น่ะสิปะก่อน
โอ้ยนี่บ่พัดนี่กองนี่กันนะนี่
แม่น
เอากระเป๋าเนาะมาเก็บ ใส่
เพิ่นแห้งแล้วเนี่ย
แห้งแล้วนี่
นี่
ไปบี้บี้ใช่เนาะหมักแตงโอ้ยเขียวคักปานหยัง
เอ้า
เกินบ่บัดนี้
เรือมาจากไหน คือว่าอัดมาพอดี
เนาะ โอ้น้องเทิงนี่ป่าเนาะ
แม่น
สวดสวดอยู่ ไปบาทนี้เยียบ ประมาณเกือบกิโลพอได้นี่กันเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ยพบเจอกันอยู่ อ่ากระต๊อบเราอีกเนาะก่อนจะ อ่าเดินทาง อืมเอาเนาะ พอเรียบร้อยบาดนี้
โดย
เป็นนี่ได้เข้าสุกแล้วบ่
ยังบ่เสียง
เออ มันก็หนึ่งนี่สิสุกไว้เนาะกับบ่แม่นแน่เนาะ
โดย
เนาะ เออ เอาซะเนาะโอเคเด้อทางว่าผัดและครอบครัวเนาะบ่เสียงเดินทางก่อนได้บัดนี้วันนี้ก็มาเยี่ยมมายามมาอัปเดต
โดย
อ่าสวนผักสวนหญ้าให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะถือว่าออกรอบออกผลหมักแตงก็ได้ไปขายสองรอบแล้วแม่นบ่
โดย แล้วก็เก็บไปผากเพิ่นนำ
อืม โดย
โดย
อ่าพี่น้องเฮาที่ YouTube เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
โดยโดยเอาน้องบ่เสียงก็มีของฝากของต้อนในอยู่ในกินเด้ออืม
โดยบ่เสียง
ตัวนี้ได้สิอุ่นท้องอุ่นไส้แน่เนาะบ่แลงพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเอาเนาะเอาไว้อ่าสู่ลูกสู่เต้ากินบ่แลง
โดย ขอบใจเด้อบ่เสียงเด้อ
อืมปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเอากลับก่อนเลยท่านน่ะเด้อ
โดย
<laughs> โดยโดย
ขอบมกขอบใจหลายๆบ่เสียงเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
โดย
ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่เสียงเด้อ และก็ฝากขอบบุญขอบคุณ ขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคน แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่เด้อสาธุ
โดยเอาเนาะไปเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ่ะเนาะบ่เสียงขอไม้แน่เนาะ
สบายดี โดย
อ่าตัวไปเนาะ โอ้คักแต่ว่าเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยใช้ขี้งัวอ่าจากเลิน อ่าหม้องเราอยู่นี่เนาะใช้ให้เป็นประโยชน์ โอ้ คักๆๆพี่น้องเอ้ย อืมเนาะเนาะ บีบบี้ใช้หมักพริกหมักแตงเนาะ เขียวงามธรรมชาติ อ่าขี้งัวขี้แวะ อ่าขี้จากตามเลินตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะหาเก็บเอาเนาะ อืมเอาโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่า อืม ของปลูกของฝังแล้วก็ผลิตผลก็ถือว่า ได้ตามที่เราอ่าต้องการพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮ็ดน่ะก็เฮาได้นะพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเนาะ หมักแตงก็ขายได้รอบสองรอบแล้วพี่น้องเอ้ยตามมากับหมักถั่วบัดนี้เนาะ ปาโตเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าสุดๆพี่น้องเอ้ยทางบ่พัดเนาะ อืมอ่าที่ผ่านมาเราจะเป็นคนเว้าเก่งแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าด้วยความขยันนี่แน่นอนพี่น้องเนาะในครอบในครัวนี่เรารับผิดชอบเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงลาพี่และน้อง เอฟ ซี ไปเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเด้อเนาะเอาจังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาบ่เสียงไปก่อนพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี